ก็วันนี้ก็มา ก็ ต่อจากคลิปนาคอสตามเมื่อกี้เลยนะ จะเป็นครั้งนี้ก็เป็น Elandorr บ้าง ผมจะสอน Elandorr ตัวนี้ก็เก่งอยู่นะ แต่ก็บางนะ ก็ต้องพิ้ว ไม่รู้จะเอาไปเล่นตามกันได้หรือเปล่า ก็เพียวๆหน่อย เก่ง พิ้ว solo rank ดู win rate นะ อืม ห้าสิบสี่เกม เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้เขาอนาคตมาลิปโป้ แคลกเขาจะมาดึง buff เราหรือเปล่า เพื่อเราจะกันให้มันเนี่ย พิมพ์บอกกัน
It's your turn to pick.
แต่เขาไม่รู้ไง
Opponent's turn to pick.
อืม รูนก็จัดเท่าที่มีนะ ไม่ค่อยมีรูนเยอะ ก็เลยต้องใส่แบบนี้ พลังแฝงก็เกิดไปนะ เผื่อเราไปเล่นจังหวะไหนที่แบบว่าเราตายแล้วเพื่อนได้ป้อมอะไรคุ้มๆ แล้วก็กดเกิดมาใหม่ เท่ากับไม่เสียอะไรก็จะเสียแค่ชัตดาวน์มั้ง
Ten seconds remaining.
จริงๆไม่ตายก็ดีนะ อย่างที่บอกนะ เพื่อนเราไม่ได้กันเราตลอด เราไม่รู้ว่าเราเจอใครบ้างนะ เราไม่ได้กดกับคนเก่งๆ หรือว่าที่เขาเป็นงานนะ อันนี้คือเรา โซโล่ เราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้าง ทั้งทีมเขาและทีมเรา อืม แคล็ก ยอน โอ้โห ยอนนี่ผมเพิ่งดูแข่งของอะไรนะ ลีกของ
Welcome to Arena of Valor.
เอ่อ
Prepare to engage.
ทีมไอ้น่า เอส เด กับเบคอนดีม เบคอนดีมนะ กับ เอส เด โหเอส
The forest has everything you will ever need.
เด เนสซี่เล่นยอนยิงลูดหายเลยนะ โคตรแรง ตอนนี้เรามาเริ่มเลยนะ
Keep an eye on our right
เราจะไปจบเลน Dark Slayer นะครับ โอเค อืม
Strike.
เนี่ยสกัดเขาก็มากันให้เรา
Because of a child's innocent curiosity.
ได้ครึ่งหลอดแล้วโอ้โห โดนย้อนเข้าไป อืมมาเวทด้วย อันนี้เขามาไปเคลียร์ ใช่ไหม
Blood.
จะมาเวทนะแต่เราฟาร์มเลสไป เฮ้ย ทีมเขาเก็บทีมเราไปแล้ว
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
เนี่ยเราไปเวทเลยโอเค อืม เฮ้ย มันมาเอาตอนไหนวะ
Everything
An enemy has been defeated.
is worth cherishing.
โอ้โห มันมันมาได้ไงอ่ะมันไม่เห็นคลิปกลางเราไม่เห็นหรอมันอ้อมมายังไงวะ โอเคไม่เป็นไร
Has not respawned.
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
อะไร โมโหแล้วนะ
Raz, H P is low.
มาเวทเลยกันแบบมาเวทกันแบบนี้อะไรงัดอะไรคนละรุ่น
Enemy has been defeated.
โมโหแล้วนะ จะเล่นเบาๆไม่ชอบกันนะ เดี๋ยวเราติ๊กเลสเราเลยนะ
Our might
สิบห้าวิเลสเรากับบูเขาพอๆกัน เราเก็บพนิษไว้เดี๋ยวเราจะไปเวทบูเขาคืน โอเคเลนบนกดได้
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
ติ๊กให้เพื่อนมาด้วยเผื่อเพื่อนมา เราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะมาหรือเปล่า อันนั้นบูเรานะ
Rally!
เพื่อนเราไม่มาวะเดี๋ยวมันดักนี่แน่เลย เรียบร้อยเราเข้าไม่ได้นะเราเข้ามาคนเดียว เดี๋ยวมันมาช่วยกันด้วย
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
On my way! Our sage
ไม่รู้ว่าแรดดักกลางป่ะนะ
respawn.
แล้วก็ไม่รู้ว่านาคอสแอบอ้อมไปเวทบูเราหรือเปล่าแล้วด้วย แต่บูเราเพิ่งเกิดเขาเวทไม่ทันหรอก
An ally has been defeated.
นาคอสหายไป
Is everything you will ever need.
โอเคเอ้ยเขาฟาร์มเลนแล้ว
An ally has been defeated.
โอเคล่างเราแพง เฮ้ย ส่งอะไรมานักหนาครับเนี่ย ไปมันไป อะไรครับ รอเวลาเลสเราใกล้เกิดอ่ะเวลาบูเขาเกิดพอดี เลสเราเกิดก่อน บูนิดนึงมั้ง
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
เรา เกิดก่อนบูเขานิดนึง เราจะเอาเขาต่อนะบูเขาเขาเวทเราก่อน
An enemy has been defeated.
อื มสวยครับ ตอนนี้นาคอสยังหาเล
An ally has been
สออกนาคอสอยู่บน
The
defeated.
นะคอสตอนนี้ริปโป้อยู่บนน่า
queen slumbers
จะลงมานะ
because of a child's innocent curiosity.
โอเคริปโป้มีแข็งปะ โอ้
Enemy ultimate. Enemy double kill. You have defeated an enemy.
โห โดนอะไรวะเนี่ย เวทไม่ได้นะมัวแต่ไปวิ่งไล่เวท
Happiness.
เพื่อนบวกกัน
Harvest joy.
ภารกิจเอาบูคืนยังไม่สำเร็จเลยเฮ้ย หึ มันฟาร์มไปแล้วเหรอ อืม โอ้ย พอมาวิ่ง ก่อน
Everything is worth cherishing.
เริ่มแหลกอีกแล้ว
Enemy bloodbath. Enemy double kill.
เลนล่างก็ ได้บวกอีก ก็ นี่นะ ผมจะบอกอีกเทคนิคนึงนะ
Time will ease the pain,
นี่โดนเราโดนเรียกแล้ว
but I will not feel the wound.
เราไปเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้บวกหรือเปล่านะ จริงๆ ถ้าเรามัวแต่เกรงใจเพื่อนเราจะไม่ชนะนะ เราแยกดันเลนอย่างเดียวเลย เราสู้ได้ เออ ปล่อยเพื่อนกันไป ถ้าเพื่อนไม่กันก็
Team has destroyed a tower.
แล้วแต่ชะตา
The force has everything.
นี่ไงไม่ได้อีกเลนเลย
Enemy.
ถ้าเขาไม่สู้เราเพื่อนแค่กันป้อมไป
Enemy legendary.
อืม เห็นไหม เราได้บิโก้ด้วย ได้ป้อมบนด้วย ได้ป้อมกลางด้วย
Your team has destroyed a tower.
เขาไปวิ่งไล่ทำอย่างเดียว เขาไม่ได้อะไร ได้แค่นั้นนะเพื่อนเราแค่กัน แค่บวกในป้อม อันนี้คือเราตีป้อม
Life seems
อืม เห็นไหมได้เยอะกว่าไหม
happy.
Your team has destroyed a tower.
กลับไปช่วยเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
Ultimate.
กดทีนี้ครบไปด้วยพัด โอ้โห กดทุกอย่างที่กดได้เลยจริงๆ
Double kill.
เห็นปะได้อะไรคืนมา เยอะเลยไหม
Down.
ได้ยันป้อมนู้นได้คิว โอ้โห ได้ป้อมกลางโล่งเห็นปะ เราเสียแค่อะไร เสียแค่ป้อมล่างป้อมเดียวเห็นไหม
Your team has destroyed a tower.
เขาหนีเราไม่ได้นะ ส่วนใหญ่เราไปไล่เขาใช่ปะเขาพุ่งหนีพุ่งหนีอย่างเดียวใช่ไหม นี่คือถ้าเขาหนีเราก็ตีป้อม โอเคปะเราก็ต้องมาฝืนกัน
Enemy has been defeated.
นี่ง่ายๆแล้ว
Everything is worth checking.
Enemy ultimate.
เอาย้อนก่อน ตัวปัญหาเนี่ยแรงเลย โอ้โหแรงมาก
You have defeated an enemy.
ย้อนปรับมาใหม่แรงมากเห็นปะ
Shall rise again.
Double kill.
ย้อนตัวเดียวเลยนะ ที่ทำให้ผมไม่อยากไปล่างนะ
Double kill. You have been defeated.
ไปแล้วโดนแบบนั้นแหละ โอเคแต่ก็ง่ายละเราก็ทำไว้หมดแล้วนะ ทำให้เขาเล่นยากแล้วนะ คือมาพื้นที่เขาไม่มีเล่นแล้ว แล้วก็เจาะเขา
Your team has destroyed a tower.
ต่อไปก็
Retreat!
ไปเอา dark
Has not respawned.
An ally has been defeated.
โอเค เอ๊ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะช่วยตีเราหรือเปล่า ผมรู้สึกว่า dark เหมือนโดนปรับให้เก่งขึ้นนะ ถ้าเพื่อนไม่มาช่วยเราก็ เราก็ยากอยู่นะ
Will ease the
อาจจะโดน dark โซโล่
will not.
Advance on the enemy.
ระวังแก๊กดึงนะ แก๊กรอดึงเราอยู่ปะเนี่ย เฮ้ยยอนตาย
Enemy has been defeated.
มีล้างปะ โอ้โหเรามีดูเลือดใหญ่นะ โอ้โห
An ally has been defeated.
ไม่น่าเลยวะ เนี่ยนะเล่นแบบตามเพื่อนนะ
An enemy has been defeated.
I'm coming to help.
You have been defeated.
เออ ว่าแบบมีล้างมีอะไรแล้วเพื่อน ไม่มีอะไรเราก็ตายนะ
Enemy double kill. Onslaught.
ง่ายอยู่
Retreat!
ต่อไปออกเป็นมูรามาสะนะ
Retreat! Clear the minion wave.
อ๋อนี่มีคนบ่นแล้วเอาล้างไปกดเล่นหรอ ไม่กดล้าง คือแก๊กจะไม่สามารถดูดแบบ ที่แก๊กไม่ค่อยนิยมเพราะว่าตอนนี้มีของล้างและของ
An ally has been defeated.
โลมกดล้างได้แบบแก๊กดูดไปก็ล้าง แก๊กก็เลยจะไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ที่แบบจะดูดง่ายดูดอะไรยาก นอกจากแบบเราไม่กดล้าง เฮ้ยแหลกจริงนะเห็นปะ โอ้ไม่ไหวปะ ไม่ไหวจริงนะ โดนยอนยิงตายแบบนั้น
Need slumbers
ต้องแยกอะ แบบนั้นแหละ
Your tower has been destroyed.
ดักยอน ยอนแรงมาก
An enemy has been defeated.
Keep an eye on the tower.
แหลกอ๋อ ท้อ
Back to where it came from.
อ้าวดึงหายไป ไปแยกกันเราปล่อยมังกรล่าง เดี๋ยวย้อนเกิด รีบจบ รีบไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยโซโล่ลิโป้ดีกว่า โอ้เขามีเพื่อน ผิวอยู่ผิวอยู่ผิวอยู่
Your team has destroyed a tower.
โอเคยอนแรงนะยอนนะ อะไรนะคอส ผิวอยู่ผิวอยู่
An enemy has been defeated.
ผิวจ้า จะจบเลยก็ได้นะ
You have defeated an enemy.
เมื่อกี้ผมจะตายแล้วกดดูเลือดใหญ่สวนแล้วก็กระโดดหลบไปยิงยิงยิงเลือดเต็ม
Double kill.
กระโดดไปโดดมานะ
Your team has destroyed a tower.
รอ ฆ่าแก๊กก่อนผลักไปผลักสอง
An enemy has been defeated.
กระโดดไปให้ป้อมใหญ่ตีแล้วก็
Double kill. Victory!
อืม มันก็จะหน่วงๆหน่อยนะเครื่องร้อน ตอนกลางวัน เดี๋ยวถ้าได้ทำคลิปตอนเย็นตอนคืนที่แบบอากาศเย็นๆเงี้ยคือโทรศัพท์ก็จะ ไม่แหลก แล้วดูความผิว ระดับพการ ไม่ค่อยได้โชว์ ค่าแปดเอง